หนูสั่งตำใบ
ตำใบใช่ไหมแต่แซ่บเหนียว
แซ่บอยู่
มาเด้อพี่น้อง
ข้าวเปียกกับแซ่บ
กินข้าวกับ YB
กินปลาแดกมั้ย
กับ LN วันนี้มาสี่คน
เส้น นุ่มมาก
สี่คนสี่คนสี่คน
เผ็ดปะครับ มีพายด้วย
มีผักก้านจองด้วย บ้านเจ้าเอิ้นก้านจอง
โปรดหลับตา ผักพาย
บ้านไหนเอิ้นก้านจองวะ
เอิ้นกันจอง
บ้านเอื้อนยัง
พักกันจอง
กันจอง
บ้านเธอเอิ้นยัง
ผักไทย
ผัก
<laughs>
พายอีกอันหนึ่ง
ผักพายเป็นผักพายน้อย
เป็นใบน้อยๆเรียวๆ
อันซุ่มกินก็ปนน้อยๆนั่น
แต่ว่าหนูได้ยินก็ได้ยินทั้ง
แต่ว่าแซ่บเด้
พายน้อยพายใหญ่
สองซื่อนะ
ว่า
ทั้งผักพายทั้งผักกันจอง
หาคนเอิ้นผักพายกันบ้านไอ้เอิ้นผักพาย
ผักพายไงบ่
แม่นครับ
น้อยเลิก
พายใหญ่พายน้อย
นี่เขาปูนเส้นน้อยเนี่ยไอพี่ต้องชอบ อ่างเขานี่เนี่ย อ่างเขาพี่เขาปูนเส้นน้อย
แล้วแต่นะ ใครบอกอยากมาคำเขาก็เขายาก
ยัง บ่เห็นยังบ่เห็นสอดอยู่นี่
เขายากอีหลี
โอ้ มึงเด้อมึงเด้อ
ปัญญาพรเธอทำร้าย เรื่องมันกินซ่อมหันอีกที เรื่องมันกี่ผัวอังลางอยู่
อ๋อ
หาเทนนิสเนาะเอ้ย
เพิ่นได้เปรียบเฮาได้เพิ่นขาเพิ่นยาว
แค่เราใส่ชุดนักกีฬา ก็เหมือนได้ออกกำลังกาย
<laughs> ไอ้เรื่องกินข้าวเปียกกันมาเบิดละ
นักเทนนิสสาวบ่
หนูยังไม่ได้
เส้นข้าวเปียกแล้วแซ่บ
ให้ตัวบอใส่ชุดบัลเล่ต์นะ
ๆมันเหนียว
อยู่หน้าวัดบรรยากาศเลิศมากบอกเลย บรรยากาศคือดีอะ
โอ้ยฟังแต่เส้นเป็นทิศเนี่ยล่ะ
มาเด้อพี่น้องมามามา กินข้าวด้วยกันนะครับผมวันนี้
อร่อยปลาแดกแล้วแซ่บ
ประเดี๋ยวเราหมด
แล้วลวกผัก
นี่แหละค่อยชอบว่าการลวกผักใส่ด้วยอร่อยตำป่ามาแล้วว้าว
ของน้ำอยุ่ใส่ก่อน
อ๋อของน้ำอยู่ข้างเวทีไม่ต้องห่วง แต่บ่มีปองออก
มาแล้วเหรอ
กินยังเดี๋ยว
หนูสั่งไว้เหรอ
สั่งแล้ว
เอากินอันนี้ด้วย
ใช้โบน้ำ
มีสายบัวด้วยเหรอ เออขึ้นเลือดเลย
มีสายบัวด้วยเป็นแซ่บแท้
เบิ่งให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่ามีอย่างเนี้ย แบบใกล้ๆชิดเลยนะครับ
พี่หนึ่งได้สามคลิปแล้วเดือนเลย
ดู texture
เขากินนี่มาสองถ้วยเอาบ่ทันได้ เบิ่งความขยันต่างกัน
ดู texture
มันปูสายไม่เอานางทางเครื่องเลยนี่
บอลา
อ๋อต้องนั่งถึงแป๊บนึงเนาะ
แม่
ปิด
<laughs>
แซ่บพี่
น้ำอยู่ของเขาสั่งได้วันนี้
เอาหูบับบับ
เอาน้ำอะไรไหม
เอา
โคก
เอาน้ำส้มอ่ะ